สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับเก้าชุดตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ยที่เข้าเก้าสิบนะครับใช้สูตรหลักสิบล่างสูตรเก่าคือเจ็ดเก้าศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยล่างสูตรใหม่ที่ผมลงให้นะครับ ก็ ถูกนะครับก็สถิติก็เข้ามา หลายงวดนะครับสำหรับสูตรนี้หลักสิบล่างนี่ถือว่าเป็นสูตรหนึ่ง ที่ยังเดินดีนะครับยังไม่หลุดนะครับ อันนี้อยู่ตรงนี้ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างเก้าชุดตรงนะครับ วิธีการคำนวณหลักสิบล่างสูตรเดิมเนี่ยก็ ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหน่วยล่างบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยล่างคำนวณก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสอง ก็ เป็นสูตรที่เข้าดีทั้งสองสูตรเลยนะครับ นี่สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูตั้งแต่งวดสี่หกมานะ ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับก็เข้าเก้าสิบ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ว่างวดหน้านะครับมันจะได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่าน ตามสูตรนี้อยู่นะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ย้ำว่าสูตรมันมีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับถ้าสูตรไหนเนี่ยมันเข้าก็คำนวณต่อนะครับแต่ถ้าสูตรไหนมันหลุดไปนะเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาลงทดแทนให้นะครับอันนี้ก็สูตรหน้าแล้วนะครับนี่มัน เดี๋ยวจะไปขึ้นหน้าใหม่ให้นะครับไม่งั้น มันไม่พอเขียนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกยอดงวดใหม่นะครับมาอยู่อีกเล่มหนึ่งเลยนะครับมันจะได้ง่ายนะเพราะว่าเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ยมัน มันเป็นสูตรสองตัวบนสี่ชุดตรงแล้วนะครับอันนี้มัน มันไม่พอละนะครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเล่มใหม่ให้ จะได้ง่ายนะครับ อันนี้ของเก่า เอาไว้นะครับเอามาดู งวดใหม่แล้วกันนะครับงวดใหม่นะครับวิธีการคำนวณหลักสิบล่างเนี่ยผมคำนวณไปเมื่อคืนแล้วนะครับแต่ก็จะคำนวณ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาหลักแสนเลขแปด บวกหลักหมื่นเลขศูนย์ บวกหลักพันเลขสามนะครับบวกหน่วยล่าง เลขศูนย์ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วจะบวกห้าคงที่นะครับ สูตรหลักสิบล่างสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมลงให้หลายงวดที่แล้วนะครับและก็ยังเป็นสูตรเดียวที่ยังเหลืออยู่นะครับที่มันเข้าต่อเนื่องมานะครับไม่ใช่เข้าน้อยๆนะสูตรนี้นะครับ ยี่สิบสามสิบ งวดเลยนะครับสูตรนี้ งวดใหม่นะครับแปดเนี่ยบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสาม สามนะครับบวกสองบวกหนึ่ง สามก็สี่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ได้สามห้าหกนะครับสูตรนี้ที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อคืนนะครับสิบล่างสูตรเก่าได้สามห้าหกนะครับ ก็เอาสามห้าหก มาวางก่อนครับ สามห้าหก ในงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่จะมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดูข้อมูลทั้งหมดที่มี เดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีนะครับเอามาคำนวณในสูตร ที่สองหลักหน่วยก่อนนะครับ เอาหลักแสนนะครับเลขแปด บวกหลักหมื่นสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับบวกหลักร้อยบนเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง เลขเก้า บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกสี่ บวกสี่คงที่นะครับ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับบวกแปดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่ก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่ได้สี่สิบแปดนะครับ ได้เลขแปด เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรจะบวกหนึ่งบวกสอง ดังนั้นแปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด แปดเก้าหนึ่งครับ ได้แปด ได้เก้า ได้หนึ่ง จะเห็นได้ว่าตัวเลข ทั้งสองสูตรมันไม่เหมือนกันนะครับ หลักสิบล่างในสามห้าหก หลักหน่วยล่างคือแปดเก้าหนึ่งนี่คือคนละตัวเลยนะครับดังนั้นในงวดวันที่ สิบหกเมษายนนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับมันมันอาจจะ มาอีกนะครับ จับคู่กันนะครับ สามแปดนะครับ สามเก้า สามหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า เอามาไว้ทางนี้นะครับ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกแปด หกเก้า แล้วก็ หกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด เก้าชุดตรงนะครับ เดี๋ยวมารอดูผลในวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ว่า ตัวเลข เก้า ชุดนี้จะมาในเลขท้ายสองตัวล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มันอาจจะเข้าต่อหรืออาจจะหลุดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่หลักสิบล่าง สูตรนี้เนี่ยมันเป็นสูตรที่ เข้าดีมาหลายงวดมากนะครับ ดังนั้นในงวดใหม่นี้ก็ ต้องลุ้นอีกทีนะครับ ว่าจะเดินต่อ หรือว่าจะหลุดนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะ ยังยังตามสูตรนี้อยู่นะ นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ตามสูตรนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะไปตามสูตรไหนแนวทางมันก็มี หลายที่นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบ เดี๋ยวดูข้อมูลทั้งหมดอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกว่าทิศทาง หลักสิบล่างงวดนี้นะครับ สาม ห้า หกนี้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะเป็นเลขคี่หรือจะเป็นเลขคู่ นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานี่ผมก็ บอกถูกนะครับ สิบล่างผมก็บอกว่ามันจะได้เลขคี่นะครับ สิบล่างเนี่ยจะได้เลขคี่ ร้อยบนจะได้เลขคู่นะครับ เข้าที่เลขเก้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเนี่ยก็จะลงสูตร เก่า ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงสูตรใหม่ให้นะครับ สูตรใหม่นี่ก็ มีอีกหลายสูตรนะครับ สูตรใหม่นี่ก็มีอีกหลายสูตร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ